ขั้นตอนที่หนึ่ง หมดลมหายใจ ขั้นตอนแรก คือ ขั้นตอนของร่างกายเราหมดลมหายใจ สภาพที่ร่างกายเราหมดลมหายใจนั้น หมายถึงว่า ธาตุลมในร่างกายเรานั้นแยกออกไปจากร่างกาย ไม่สามารถทรงอยู่ได้แล้ว เพราะโดยธาตุคือ ตัวกายนี้ประกอบมาจาก ดิน น้ำ ไฟ ลม เมื่อธาตุทั้งสี่ ธาตุใดธาตุหนึ่งแยกออกไป ธาตุอีกทั้งสามธาตุย่อมไม่สามารถตั้งหรือเกาะกุมหรือประกอบรวมกันให้เป็นตัวเราได้ เมื่อหมดลมหายใจ คนเราพอสิ้นลมเท่านั้น ธาตุอีกทั้งสามก็ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ ธาตุไฟคือความร้อนก็เริ่มระเหยออกไป ร่างกายเราก็จะเย็น จากที่เคยมีชีวิตอยู่อุ่นๆ ไออุ่นทั้งหลายก็จะทำให้ร่างกายนี้เย็นลง เพราะว่าลมออก ไฟก็ออกไปด้วย เหลือแต่ดินกับน้ำ จึงนำมาสู่การพิจารณาเพื่อให้จิตเราเกิดเห็นความจริง เห็นแจ้ง ตอนแรกก็ไม่ได้เห็น แต่ต้องคิดย้ำๆซ้ำๆ การคิดย้ำๆซ้ำๆนี้ทำให้ได้รู้ว่า การคิดนั่นแหละนำไปสู่การเห็น ความคิดนำไปสู่สิ่งที่เห็น เราจะเห็นหรือไม่เห็น อยู่ที่ว่าเราจะคิดให้ถูกต้อง หรือไม่ถูกต้องอย่างไร ฉะนั้นร่างกายเรานี้ กระบวนการที่จะไปก่อสร้างความรู้ สร้างความเข้าใจภายในเราได้ ต้องใช้กระแสของความคิดในการเพ่งพินิจพิจารณา คิดนั่นแหละคือการพิจารณา เป็นการคิดย้ำๆซ้ำๆ จนก่อให้เกิดความรู้ในสิ่งที่คิด คือจิตรู้ตาม เห็นตามในเรื่องที่คิดนั้นตามความเป็นจริง แรกๆก็คิดได้ยากมาก นี่แหละขั้นตอนแรก คือขั้นตอนของการหมดลมหายใจ เราก็คิดตามความเป็นจริง เอาแบบความเป็นจริงที่จะต้องเป็น จึงไม่จำเป็นจะต้องไปเห็นซากศพ ไม่จำเป็นจะต้องไปเห็นภาพเปื่อยเน่า ไม่จำเป็นจะต้องไปเห็นภาพอสุภะ คือจริงๆ อาตมาก็ไม่ได้ไปดูภาพอสุภะ ภาพเปื่อย ภาพเน่า เพียงแต่ว่าแรกๆ เกิดจากการคิดว่าเมื่อร่างกายเราหมดลมหายใจ อันดับแรกคือธาตุลมดับไป เรียกว่าธาตุลมดับ ธาตุไฟก็ระเหยออกไป เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่จะต้องดันกันออก